สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอยงเผยวัคซีนโควิดไม่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แค่ลดความรุนแรงของโรควันที่ 4 กันยายนศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณได้โพสต์ข้อความระบุว่าโควิด -19 ภูมิคุ้มกันหมู่เมื่อเกิดโรคติดต่อเราจะได้ยินคำว่าภูมิคุ้มกันหมู่เพื่อลดการระบาดของโรคและยุติการระบาดภูมิคุ้มกันหมู่จะให้ผลในการป้องกันการระบาดภูมิคุ้มกันนั้นจะต้องป้องกันการติดโรคได้และเมื่อภูมิคุ้มกันในกลุ่มประชากรมากจำนวนหนึ่งก็จะช่วยป้องกันคนที่ไม่มีภูมิคุ้มกันไปด้วยเช่นโรคหัดโปลิโอประชากรส่วนใหญ่ได้วัคซีนในการป้องกันโรคโรคก็จะเบาบางและในที่สุดก็จะยุติการระบาดเมื่อมาดูโควิดจุดมุ่งหมายการให้วัคซีนในระยะแรกต้องการให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่แต่ในปัจจุบันเห็นได้ชัดแล้วว่าวัคซีนทุกชนิดไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนจากประเทศตะวันตกหรือตะวันออกเพียงแต่ลดความรุนแรงของโรคลดอัตราการตายและยังพบว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วกับผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเมื่อติดเชื้อปริมาณไวรัสที่อยู่ในตัวสามารถแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ดังนั้นวัคซีนที่ใช้ในขณะนี้จึงไม่สามารถที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้เพราะถึงแม้มีภูมิคุ้มกันก็ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้เนื่องจากภูมิคุ้มกันลดลงตลอดเวลาและขณะเดียวกันระยะฟักตัวของโรคโควิดสั้นมากจึงทำให้ระบบภูมิคุ้มกันไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้แต่ลดความรุนแรงของโรคได้เมื่อไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นในแต่ละคนก็ไม่สามารถจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในการลดการติดเชื้อในประชากรหมู่มากได้จะเห็นได้ว่าทั้งประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศอิสราเอลที่มีการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมากก็ยังพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากเช่นเดียวกันแต่ความรุนแรงเมื่อเปรียบเทียบกับการระบาดในระลอกก่อนที่จะมีวัคซีนลดลงอัตราการตายและอัตราการป่วยนอนโรงพยาบาลลดลงดังนั้นการฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในโควิดจึงไม่สามารถนำมาใช้ได้ในขณะนี้ทั้งที่แต่เดิมคิดว่าถ้าประชากรส่วนใหญ่ได้วัคซีนถึง 70% แล้วโรคจะทุเลาลงแต่ความเป็นจริงประเทศที่ฉีดวัคซีนได้สูงแล้วก็ยังพบการระบาดของโรคทางออกของโควิดทุกคนจะต้องได้รับวัคซีนเคยหรือติดเชื้อและมีภูมิคุ้มกันอยู่และเมื่อติดเชื้ออาการของโรคก็จะน้อยลงหรือไม่มีอาการแล้วจะกระตุ้นภูมิต้านทานให้สูงขึ้นและการติดเชื้อครั้งต่อๆไปอาการจะน้อยลงไปเรื่อยๆจนไม่มีการติดเชื้อครั้งแรกเมื่อยังไม่มีภูมิต้านทานเลยอาการจะรุนแรงได้และเมื่อมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นแล้วไม่ว่าจะจากวัคซีนหรือการติดเชื้อครั้งแรกการติดเชื้อครั้งต่อไปอาการก็จะน้อยลงและในที่สุดก็จะเป็นแบบไม่มีอาการและโรคนี้ก็จะอยู่กับเราโดยที่ติดเชื้อแล้วอาการไม่รุนแรงหรืออัตราการเสียชีวิตน้อยมากเช่นโรคทางเดินหายใจทั่วไป เป้าหมายการฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในโควิดภูมิคุ้มกันหมู่ไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้แต่ป้องกันความรุนแรงของโรคได้ภูมิคุ้มกันหมู่ที่ตั้งเป้าไว้จึงไม่สามารถที่จะนำมาใช้ได้ทุกคนต้องสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาจากการฉีดวัคซีนหรือการติดโรคแล้วเมื่อเป็นซ้ำก็จะไม่มีอาการหรืออาการน้อยลงเมื่อเป็นเช่นนี้ปริมาณการฉีดวัคซีนที่คาดไว้แต่เดิมในการลดการระบาดของโรคเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่จึงไม่สามารถนำมาใช้ได้หรือกล่าวว่าต่อไปนี้ทุกคนจะต้องสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อลดความรุนแรงของโรคที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่เป็นซ้ำและในอนาคตเด็กเล็กที่เกิดมายังไม่มีภูมิก็จะมีการติดโรคโดยธรรมชาติซึ่งโรคนี้ไม่รุนแรงสำหรับเด็กหลังจากการติดเชื้อในวัยเด็กแบบโรคทางเดินหายใจทั่วไปที่เราพบในเด็กมากกว่าผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่เคยติดเชื้อในวัยเด็กและมีภูมิอยู่แล้วโรคนี้จะอยู่กับเราไปตลอดจำนวนวัคซีนที่จะใช้จึงต้องใช้สำหรับประชากรทุกคนในประเทศไทยทุกคนในการสร้างภูมิคุ้มกันพื้นฐานเพื่อลดความรุนแรงของโรคในกรณีที่มีการติดเชื้อหรือให้เป็นแบบไม่มีอาการในครั้งต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ